สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเทน่าปลากัดป่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปช้อนปลากัดนะครับผม แต่วันนี้พวกเราจะช้อนแบบ อยู่บนสระนะครับ สระนะครับ ไม่ใช่แถวทุ่งนานะครับ วันนี้เป็นสระปลา อาจจะมี อะไรไม่รู้นะครับในสระแต่ เราจะต้องจะตั้งใจหาแน่นอนครับผม ไปดูกันเลยครับ เห็นอะไรปูนะ โอ้ปูใหญ่แท้ โอ้ปูไข่ผม ครับ ผมก็ลงมือช้อนกันแล้วนะครับ ผมเจอ ปลากัดแล้วนะครับสองสามตัวครับ เจอวอดนะครับผม แต่เอาไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เอาไม่ทันนะครับ ปลาไปแล้วครับเมื่อกี้ โอ้เจอวอดอยู่แล้วครับผม ผมเจอวอดอีกแล้วครับท่านผู้ชม แต่น่าจะช้อนไม่ได้ครับตรงนี้ โอ้ช้อนไม่ได้จริงๆครับน้ำตื้นมากเลยครับ ผมพยายามจะช้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ หลังจากที่ผมเดินมาครับ ก็เจอหลายวอร์ดเลยนะครับ แต่ ยังเอาไม่ได้นะครับ เพราะว่า ปลานี่ก็โอ้โห เอายากไม่ใช่ย่อยเลยนะครับ ตรงนั้นสองวอร์ดนะครับ ที่ผมจำได้ ตรงนี้ผมก็จะมาดูก่อน ว่า จะมีปลาหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมเจอวอร์ดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เจอวอร์ดบนใบไม้นะครับ โอ้โหวอร์ดใหญ่เลยครับ ครับผมก็ได้เดินมา ย้ายบ่อนะครับ บ่อนี้ก็จะ รกๆหน่อยนะครับผมบ่อนั้นผมหาช้อนนะครับ ปลามัน เอาโคตรยากเลยครับผม ผมก็เลยไม่เอานะผมก็จะย้ายมา ตรงนี้นะครับ รกเลยครับแถวนี้ ได้แล้วเหรอครับ เรามาตัวกับตัวผู้ช่วยนะฮะวันนี้ วอร์ดก็จะหาย ไม่ยากนะครับผมเจอวอร์ดแล้วเหรอ โอ้โหครับ ท่านผู้ชมครับเจอวอร์ดแดงนะฮะถือครับ ผมจะบอดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหบอดสีแดงครับผม แต่เอายากนิดหน่อยนะครับเพราะว่า อือหือ เข้าไปดูแล้วครับผม ผมจะพยายามให้บอดโอ้เจอตัวแล้วครับ เขียวจั๊ว ผมเจอตัวมาแล้วครับเขียวจั๊วครับ โอ้โห เกล็ดเนียนครับ โอ้โห โอ้โห โหสัตว์ช้อนขึ้นมาได้แล้วไปเลยนะฮะ ไปใหญ่เลยนะครับปลา ผมไม่ให้ไปง่ายๆหรอกครับปลา คุณจะไปทางไหนผมก็จะรัดไปหมดเลยครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เปิดมาเจอวอดแดงครับผมดูครับปลา สุดยอด ตัวแรกของเรา อ่าใส่เลย นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาไปช้อน เดินหาวอดก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ก็โอ้โหดูมือครับผม ดูมือครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆเลยครับ สวยจัดครับผม บ่อนี้เป็นบ่อลึกลับนะครับ อ่าผมวางไว้นี้นะ ผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินหาก่อน และให้ผู้ช่วยผม สายปลาสายประกาศโลนะครับ ปลาแถวนี้ก็จะเยอะอยู่นะครับคนไม่รู้จัก ผมจะหาพาดูแถวนี้ก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไปครับท่านผู้ชม โอ้โหน้ำบาด แสบมากเลยครับท่านผู้ชม แถวนี้อาจจะมีนะครับผม ปลาแถวนี้มันก็ไม่ค่อยเออ อย่างนี้เท่าไหร่นะครับ บ้านผมเรียกเหนะครับผม มันหลักนะครับมันอะไรวะเอายากเนี่ย มันอาจจะอยู่แถว ร่องเท้านะครับท่านผู้ชม แต่อย่างก็ค่อยช้อนนะครับค่อยช้อนทีหลังนะครับ ขอเดินหาวอร์ดก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมช้อนให้ดูแน่นอนครับ แต่ ขอหาวอร์ดให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนครับ หายากมากเลยครับผม น้ำนี่ก็ไม่ได้ ตื้นนะครับโคตรลึกเลยฮะ นี่ครับเจอวอร์ดนะครับ แล้วก็ผมเจอวอร์ดนะครับหนึ่งวอร์ด เอาปลาล่อไว้แล้วนะครับ วอร์ดดูตรงนี้นะครับผมวอร์ดเล็ก สงสัยตากล้องช้อนไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เรามาเดินหาทางนี้ก่อนแล้วค่อยช้อนฮะ อาจจะมีวอร์ดนะครับผม แต่ปิงก็อาจจะมีนะครับ มีทุกอย่างครับ เฮ้ยผมเจอปลาแล้วแต่มันไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แถวนี้น่าช้อนปลากัดมากเลยนะครับ คือแบบน้ำนี่โคตรสวยเลย โอ้โหนะ ดูบรรยากาศครับผมอยากช้อนอยู่ครับแต่ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับท่านผู้ชม มา ขอช้อนก่อนนะครับ โอ้โหช้อนยากครับท่านผู้ชม งั้นผม ขออนุญาตเดินหานะครับเดี๋ยวค่อยช้อนทีหลังนะครับ ขอเดินหาวอร์ดก่อนนะครับ โอ้โหลุกเกินปุยมุย น้ำนี่ก็ไม่ได้ตื้นสักเท่าไหร่นะครับ ลึกนะฮะ น้ำนี่โคตรตื้นเลยฮะเฮ้ยโคตรลึกเลยนะ ยังไม่เจอวอร์ดเลยนะครับน่าจะอยู่แถว ใบไม้นี่หรือเปล่า ผมอยากช้อนจังเลยครับท่านผู้ชม ตากล้องมันถือหน่อยครับตากล้อง วันนี้ก็จะมาช้อนให้ ลูกค้านะครับที่ทักมาทางเพจด้วยนะครับ คัดไปให้ด้วยเลย จะเป็นปลาป่านะครับแล้วก็ ตัวเมียด้วยนะครับ ในงบสองร้อยบาทนะครับ ผมจะขายตามงบเลย แล้วเรามาดูวอร์ดกันก่อนนะครับมันมาหรือเปล่า ยังไม่เข้าเลยครับอ่าถือ เดี๋ยวผมจะพาไปฝั่งนั้นนะครับผมช้อนครับ แบบใช้สวิงช้อนเลยนะฝั่งนั้น ฝั่งนี้ช้อนไม่ได้ครับท่านผู้ชม มัน ตื้นกันไปครับ สวิงลงไม่สุดนะครับผม ไปไปเจอกันเลยครับผมท่านผู้ชมผมก็ได้เดินมานะครับ มาหาวอร์ดหาดูวอร์ดสักพักแล้วนะครับ เจอวอร์ดแล้วนะครับผม ผมจะให้ตากล้องถือนะครับ แล้วผมจะเป็นคนช้อน นี่ วอร์ดตรงไหนครับพี่ที่นี่เหรอ อุ้ยวอร์ดสีแดงนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเอาซูมให้ดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมผมเห็นปลาดิ้นแล้วเมื่อกี้ วอร์ดใหญ่ๆครับผมโอ้โหโคตรใหญ่ อ่าถือเลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ความสามารถในการ จับปลามาตั้งนานนะครับ ได้แล้วครับผมเป็นคู่เลยครับ สวยเลยครับโอ้โห ดูทรงเครื่อง ขนาดลูกช้อนนะครับเนี่ยดูครับเครื่อง โอ้กีตาร์ลายกีตาร์ด้วยนะครับดูครับ ตัวนี้ปลาเมียนะครับกำลังกำลังรัดกันแน่นอนครับผมดูไข่ครับ เป็นคู่แน่นอนครับดูครับ โอ้ประทับใจเลยครับได้ช้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผมวอร์ดก็ใหญ่นะครับตัวนี้ อ่าผมถือต่อ อ่าไข่เลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไป เดินเลาะดูกันฮะ โอ้โหอยู่เป็นคู่เลยนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วก็จะพากันไปหา ต่อไปนะครับ แล้วก็จะให้ คนถือและคนช้อนนะครับผมอยู่ด้วยกัน วันนี้มาแค่ สามคนเองนะครับ มาไม่เยอะนะนี่สวยเลยนะครับน้องนี้ ทั้งสวยทั้งกัดเก่งครับผมไปกัดดูนะฮะ นี่ครับขวดพวกผมมาหาตะกอนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลยครับขวด นี่ครับเขาเรียกว่ากระบอกไม้ไผ่นะครับมาทำ ที่อยู่ปลานะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำแห้งไปแล้ว หรือยังวะ เฮ้ยยังไม่แห้งนะครับผม ตากล้องมาหน่อยตากล้อง โอ้โหมันเป็นแบบทะลุออกมา เสียดายมากเลยครับผม แต่ก่อนพวกผมก็มาหาแถวนี้นะครับปลากัด เฮ้ยเจอวอร์ดแล้วครับโอ้โห เดินมาเจอวอร์ดใหญ่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เดินมาพร้อมกันเจอวอร์ดเลยครับ วอร์ดเนี่ยเพิ่งทำใหม่แน่นอนครับผม ดูจากทรงวอร์ดนะครับ ปลานี่ก็น่าจะเอายากนิดนึงนะครับ อ่ะ ผมจะ ถ้าไม่ได้ผมก็จะเอาปลากัด ตัวนั้นล่อไว้นะครับ ได้นะเป็นคู่เลย ดูครับ ความสวยงามหนองนี้นะครับ โอ้โหทรงเครื่อง แต่หางยังยังไม่หางไม่โผล่นะครับแต่เป็นแบบลูกช้อนนะครับแต่แต่ดูเครื่องเลยนะครับ มันย้อนแสงที่ผมให้ฟังดูฝั่งนี้ เดี๋ยวจะหามุมให้ดูกันนะฮะ นี่นะครับโอ้โหดูฮะ สวยแบบสวยสวยแบบเวอร์นะครับแบบลูกช้อนนี่ไม่น่าใช่นะแต่ลูกช้อนแน่นอนครับผม ช้อนให้ดูเลยนะครับ อ่านี่ครับวอร์ดนะครับวอร์ดวอร์ดหนึ่งนะครับ อ่าท่านตะกล้องถือเลย ผมจะลองช้อนดู ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ เจอแต่ปูนาคากีนะครับ เดี๋ยวไม่เจอตัวปลาเลยนะฮะ เฮ้ยยังไม่เจอตัวปลาครับต้องรอไว้ก่อน ผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับวันนี้ ผมก็จะให้ช้อนให้ตากล้องอย่างเดียวนะครับ นอกจากผมเจอ หัวด้วยตัวเองนะครับท่านผู้ชม ไปลุยกันต่อครับผม เดินมาครับทางนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันติดทุ่งนาครับ เอ่อ เอฟ ซี จำ ทุ่งนาแถวนี้ได้ไหมครับผม จำได้ไหมครับตอนนี้กลายเป็นที่ดำนาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนคลิปไปให้ดูนะครับว่า แถวนี้คือ จุดไหนนะครับผม เดี๋ยวผมย้อนคลิปให้ดูนะครับ ไปครับสรุปวันนี้ก็ได้ประมาณของผมลางๆดูนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ ประมาณสิบนะครับ ตัวสวยทุกตัวครับ ดูครับโอ้โห งั้นผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับลุยกันต่อเลย โอ้ทีนี้ช้อนยากนะมันเป็นน้ำ ถ้าเดินหยั่งลงไปเนี่ยโอ้โห เอาสายสวิงดีกว่าเอาสวิงไหมหน่อย อ่าถือ ถือกล้องถ่าย ดูมีช้อน เฮ้ยเจอลูกมันนะครับท่านผู้ชม เจอลูกมันนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีปลาเลยนะครับตรงนี้ ผมอยากช้อนฝั่งนั้นนะครับ ตามมาดีกว่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตรงนี้ผมเห็นบอร์ดผมยังไม่ช้อนเอานะครับเพราะว่ายังไงมันก็ไม่เข้ามานะครับมันตกใจนะครับ ผมก็จะช้อนตรงนี้ดูโอ้โห ดูครับท่านผู้ชม ช้อนไปเจอตัวเมียฮะแบบ ไข่เนี่ยบอกเลยว่า ไปพร้อมรัดเลยนะครับไข่ ดูไข่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะเอาไปกลับไปด้วยนะครับตัวนี้ปล่อยนะครับตัวนี้ยังเล็กอยู่ นี่ครับยังเล็กอยู่นะครับตัวนี้ ขอถุงหน่อยครับ ผมก็ จะเก็บตัวเมียไปแล้วก็ปลาผู้ไปด้วยนะครับรวมๆกันไปเลยนะครับ ไม่แยกแน่นอนครับผม ผมจะใส่ ถุงเดียวกันนั่นแหละครับ โอเค นี่นะครับ เหงื่อก็เต็มหน้า อ่า ตรงนี้นะครับผมจะลงช้อนเลยนะครับ แล้วกล้องถือครับ ยังไม่เจอครับ โอ้โหเจอตัวเมียอีกแล้วครับผมผมบอกแล้วไม่ต้องมัดถุงนะครับ ตัวเมียอีกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังเล็กนะครับแต่ อึมหลึมนะครับเขียวอึมหลึม บ้านผมเรียกเขียวอึมหลึม ตามมาครับตามมาครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ ไม่พลาดครับเยสกอต ผมจะ ลงมือ ช้อนแบบจริงจังจริงจังแล้ว เปียกไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องเปียกอยู่ดี แต่ปิงเนี่ย มันมาแน่นอน นะครับท่านผู้ชม แต่อย่าไปย่านนะครับ เดี๋ยวอีกแล้วครับผมตัวนี้พร้อมรัดครับผม เป็น ตัวเมียอีกแล้วนะครับ เก็บไปนะครับ มาตามมาครับท่านผู้ชม ช้อนไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยผมเจอบอดแล้วครับท่านผู้ชม สุดสุดช้อนโอ้โห บอดปลากิมครับหางใบโพด้วยนะครับ ปลาพวกนี้จะ เป็นตระกูลกับปลากัดนะครับ หางออกใบโพนะครับท่านผู้ชม สวยครับผม ปล่อยมันไปครับอาจจะเป็นวอร์ดปลากัดก็ได้นะครับหรือ เป็นวอร์ด ปลากิมนะฮะ จุดช้อนก็ไม่ได้มีอะไรยากหน่อยครับ โอ้โหเหยียบน้ำ โคตรเจ็บ ตรงนี้ครับเจอแล้วครับ เฮ้ยผมเจอปลาแล้วครับท่านผู้ชมเขียวครับ นี่นะปลา นะตากล้องถือ เดี๋ยวมันจะช้อนให้เลย ผมเจอตัวปลาแล้ว โอ้ไปแล้วโอ้โห โคตรหลัก ผมเจอตัวปลาแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้ไปแล้วนะ เกินปุยมุย คือแบบมันเดินเข้าไปบุ๊บไปเลยนะฮะโคตรเร็ว มันมา มันมาขู่ตรงนี้นะไปแล้วนะฮะ โอ้โหเสียดายครับท่านผู้ชม ผมเห็นมันออกไปแล้วเมื่อกี้ ผมเห็นจะๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเจอนะครับ เป็นปลาผู้เขียวขึ้นหลุมนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม นี่คือตากล้องผมช้อนได้นะครับ แต่ตัวนี้หางจะขาดไปนิดนึงนะครับ นี่ผมใส่ถุงนี้ไว้ก่อนนะครับแต่มือนี่สวยนะครับ แล้วก็จะลองช้อนแถวนี้ก่อนนะครับผมอ่าถือ มาผมเอาจริงๆจังๆแล้ว ส่วนมากก็จะเจอแต่ลูกมันนะครับ เจอตัวเมียอีกแล้วครับ รกเลยครับหญ้า โอ้โหช้อนยากเกิน มาฝั่งนี้กันดีกว่าครับ กางเกงก็อยากหลุดนะครับ นะครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ผมก็ยังไม่ได้ช้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย ส่วนใครที่ใครใครอยากเลี้ยงปลากิม หรือใครเลี้ยงมาอยู่แล้วแต่อยากได้นะครับ ผมส่งให้ได้เลยนะครับผม ทั้งปลากิมทั้งปลากัดนะครับ ได้อีกแล้วครับปลากิม มา ผมพร้อมลุยแล้ว ร้อนแล้ว โอ้โห เกินไปมุ้ยรอบเดียว สามตัวครับ ตัวเมียต้องล้วนเลยครับไข่พร้อมรัดเลยนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ โอ้โหช้อนทีเดียวนะครับตักทีเดียวปลาเมียมาสามตัว ไข่ครับดูไข่ครับ สวยจัด ขนาดตัวเมียก็ยังสวยนะครับน้องนี้เลย ไข่นี่พร้อมรัดเลยนะครับผมก็จะไปส่งให้ลูกค้าเลยนะฮะ มาช้อนอีกนะครับผม มามาเลยโอ้โหผมเจอวอร์ดแล้วครับท่านผู้ชม เอ้าเราเดินมาไม่เจอวอร์ดเลย ตรงนี้นะครับวอร์ดมาดูครับใกล้ๆเลยครับ เดินมาเจอวอร์ดครับรอบนี้ โอ้ไม่เจอตัวปลาว่ะท่านผู้ชมทำไงดีวะ เดี๋ยวผมผมจะเอาสวิงช้อนตรงนี้นะครับ ผมลองรัด ดูก่อนนะครับ ไม่ได้วะท่านผู้ชมมันน้ำตื้นเกินไป เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ มาช้อนเอาทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะปลามาล่อนะครับท่านผู้ชม มามาดูปลาตรงนี้กันเลยครับว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะครับ ผมก็จะล่อปลาฝั่งนั้นนะครับ ผมเจอแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ ผมขออนุญาตช้อนเลยนะครับท่านผู้ชม คือว่า ปลาไม่เข้าโหวตนะฮะ ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไม่รู้ปลามันไปไหนนะครับ ไป เรามาดูวอร์ดตัวนี้กัน มันก็จะเคยตรงไหนเคยมีมันก็จะมีอยู่ตรงนั้นนะครับปลา มันจะไม่ไปไหนหรอก โอเคได้อีกแล้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะเป็นปลาเมียนะครับแต่ยังเล็กเลย แต่แค่นี้ก็รัดได้แล้วนะครับแต่ ไข่มัน ไม่เยอะนะฮะ เฮ้ยปลาผู้ โอ้โหปลาผู้ครับ แต่ตัวเล็กนะครับปะ ช้อนต่อเลย ผมจริงใจอยากช้อนตรงนี้ครับแต่ช้อนไม่ได้นะครับ มาเรามาช้อนฝั่งนี้กัน ตรงนี้ท่านวิวเห็นวอร์ดนะครับ ตรงแถวนี้แหละ ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้จะเป็นปลาไหลนะครับไม่ใช่ งูเล็กอะไรนะครับดูนะฮะ ปลาไหลนะครับนี้ ดูครับปลาที่เราได้วันนี้นะครับ ปลาเมียเยอะเลยนะครับผม อ่ะถือเลย มามาช้อนกัน โอ้โห ไม่ได้นะฮะ ท่านผู้ชมได้ดูนะแล้วก็ผมก็จะพากลับไปช้อนตรง ที่เรามานั่นแหละครับอุ้ย ช้อนตรงหลุมนี้ได้ปลาเมียครับผม มือเปล่าครับ ปลาเมียไข่พร้อมรัดเลยครับโอ้โหใส่ถุงครับอย่างนี้ เฮ้ยมีว่ะ แถวแถวนี้มีอยู่ฮะ โอเคไม่มีนะ ตรงนี้ ใช่ไหมตรงนี้เหรอ โอ้ใส่รองเท้าเบาๆนะ ไม่เห็นแล้วนะฮะ วอร์ดนี้หายเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ ช้อนแถวนี้ดูนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ อาจจะได้แล้วก็ไม่รู้นะครับ ไป ไปดูวอร์ดผมแล้วก็ จะปิดคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้มาช้อนให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับเหนื่อยนะ นี่นะครับปลา ที่ล่อตัวเมื่อกี้นะครับสวยเลยนะครับ ใสสวยเลย นี่นะครับปลาที่ผมช้อนได้นะครับปลาเมียส่วนมาก นี่ครับ ปลาเมียไข่พร้อมรัดเลย เหนื่อยมากเลยครับ ไป เดี๋ยวจะพามาดู ฝั่งนี้ดูนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยเลยนะครับ เหนื่อยมากเลย แต่ สนุก แผนเนี่ยแขนเนี่ยเต็มตัว แต่เราวันนี้เราไม่ได้มาฟิวเลยนะครับได้นะครับปลา แต่ ส่วนมากจะเป็นปลาเมียนะปลาเมียประมาณสิบกว่าตัวนะครับแต่ พร้อมรัดทุกตัวที่ผมคัดไปกลับบ้านไปนะครับ แล้วก็ ปลาผู้ก็จะเป็นปลาวอดนะครับได้ประมาณ สี่ตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ผมก็จะลงมาดูวอร์ดตรงนี้นะครับ ที่ผมเจอมาทีแรกแล้วก็ผม ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมก็จะเดินย่องๆลงไปดูก่อนนะครับ คือแบบผมโดดลงไปผมเห็นวอร์ดเลยนะครับตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย มาเรามาดูกัน นี่ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับบอร์ด เดี๋ยวผมจะให้ ตากล้องถ่ายไกลๆนะครับ เราก็จะช้อนให้ท่านผู้ชมขึ้นไปดูนะครับถ้าได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ว่ากันนะครับผม เพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยเลยนะครับ ได้นะครับแต่เป็นปลาเมียนะครับ โอ้โหพร้อมรัดเหมือนกันครับผม ถือไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอช้อนตรงนี้ก่อนนะฮะ ไม่ได้ ช้อนยากครับ โอเคไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูปลาที่ได้วันนี้นะครับ แล้วขอขอปิดคลิปนะครับท่านผู้ชม มาดูครับ ให้ท่านวิว วันนี้ก็ขี่ตัวแรงมาครับเวฟร้อยทรงวิบากขึ้นภูขึ้นเขาหาปลากัดให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ อันนี้ก็ ได้ สามถุงนะครับ เหนื่อยจังเลยครับ ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆเนาะ ฝั่งนี้นะ ตัวนี้จะเป็น คู่กันเลยนะครับแบบตัวนี้จะสวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ ปลารวมนะครับปลาเมียนะครับ ปลาผู้ก็มีครับทักตัวสองตัวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผม ตัวเดียวเดียวๆดูได้ครับบอดครับผม โอเคฮะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า